ดวงรายวันของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ประจำวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์วันนี้คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทางหลายๆคนนะคะกำลังรองานนะคะกำลังรองานคิดเรื่องงานอยากเปลี่ยนงานใหม่กำลังมองหาช่องทางใหม่ๆในการหาเงินนะคะ ในการหารายได้นะคะ หลายๆคนกำลังมองหาช่องทางในการค้าขายออนไลน์ ในการทำงานที่เกี่ยวข้องกับโลกออนไลน์นะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่ได้เดินทางไปทำงานต่างประเทศ ใครที่รองานนะคะ รองาน รอที่จะเดินทางไปทำงานต่างประเทศ มีโอกาสได้รับข่าวดีนะคะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามาหลายๆคนที่เรื่องครอบครัวอยากจะเดินทางกลับบ้านไปหาครอบครัวนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะอยากซื้อของเข้าบ้านนะคะ อยากซื้อของมีค่าเข้าบ้าน ใครที่ช่วงนี้มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสถูกโปรโมทนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือทะเบียนรถแล้วก็เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีแดง สีแดง สีฟ้าแล้วก็สีเหลืองให้โชคเลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ หก เก้า สอง นะคะ หก เก้า สอง เจ็ด นะคะ หก เก้า สอง เจ็ด แล้วก็หนึ่ง ศูนย์ นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ